Visit the three lighthouses in a single match เพื่อนๆจะต้องไปประภาคารสามที่ในตาเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆกดที่ชื่อ Quest แล้วไม่ได้กด Track Quest นะคะ สัญลักษณ์ของจุดที่เราไปเนี่ยมันจะขึ้นบนแผนที่แบบนี้ และถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปกดที่ Quest อื่นเนี่ย สัญลักษณ์ที่บอกมันจะหายไปนะคะ หรือว่าเวลาที่เราเปิด minimap เนี่ยก็จะไม่เห็น แนะนำให้กดเป็น Track Quest ไว้นะคะ สำหรับ Quest ที่สำคัญสำคัญแบบนี้ก็จะเห็นเป็นรูปดาวอย่างนี้นะคะ หรือว่าเวลาที่เดินไปใกล้เนี่ย มันจะเห็นสัญลักษณ์ดาวบนแผนที่บน minimap มันจะได้แบบบอกเลยว่า เอ้ยเนี่ย อันนี้เป็นของ Quest นะ เป็นสถานที่ที่เราจะต้องไปทำ Quest วิธีการก็กดที่ชื่อ Quest แล้วก็กดที่คำว่า Track Quest ทางด้านขวาล่าง อันนี้ชื่อ Quest มันจะบางนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ เราจะไปประภาคารเนี่ย ทรายแนะนำว่าให้ไปที่ตรงที่ทราย mark น้ำเงินไว้ก่อนนะคะ หรือที่ไหนก็ได้ที่มันมีดาบ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีดาบเนี่ยเราจะเดินทางได้ง่าย เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นรถธรรมดาก็ได้แล้วแต่ แต่ส่วนตัวทรายคิดว่าดาบเนี่ยเดินทางค่อนข้างโอเคกว่า แล้วก็ถ้าเกิดมี perk Aerialist ด้วยนะคะ ก็จะสามารถเดินทางได้ไวแล้วก็ง่ายที่สุด เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันให้เราไปสามที่ในตาเดียวกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านล่างของอาคารตรงเกาะกลางนี้เลยค่ะ เราจะไปเอาดาบกันนะ มาถึงอาคารแล้วดาบจะอยู่ที่ชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างสุดเลยค่ะ เก็บดาบแล้วก็ไปยังสองจุดที่ใกล้ที่สุดได้เลย การกด Track Quest ทำให้ง่ายเวลาที่เปิดแมปมานะคะ กดเปิดแมปปุ๊บมีดาวขึ้นจะได้ mark แผนที่หรือว่า ping ไปง่ายๆค่ะ ประภาคารในซีซั่นนี้นะคะ จะไม่ใช่หน้าตาเป็นแบบอาคารขาวแดงสูงๆ แต่มันจะเป็นอาคารสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ตอนแรกไซก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ประภาคารของซีซั่นนี้มันเป็นแบบไหน เพราะว่าไซลองเข้าไปดูใน replay แล้วนะคะ ก็ไม่เห็นอะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ขาวแดงเลย ตอนหลังพอ quest เข้าเนี่ยถึงได้รู้ว่า อ้าว ประภาคารหน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เอง Quest Visit นะคะ เพียงแค่เราเข้าไปใกล้ๆเนี่ย Quest มันก็จะนับให้แล้วค่ะ พอจากจุดหนึ่งนะคะ ก็ไปอีกจุดที่ใกล้ๆกัน อันนี้อยู่ค่อนข้างจะเด่นๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ที่ที่สองแค่มาใกล้ๆก็ขึ้นแล้ว ที่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่ค่อนข้างไกลหน่อยนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องแบบเดินอ้อมๆนิดนึง การไปแบบตรงๆผ่านเมืองผ่านอะไรแบบนี้มันก็จะอันตรายค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่สามารถมีทองหา perk Aerialist ได้นะคะ แนะนำเลยค่ะ เพราะเวลาที่เรากดใช้ดาบแล้วนะคะ แล้วมันไปอยู่กลางอากาศเนี่ย ก็ทำการบินต่อก่อนค่ะ แล้วค่อยเอ่อใช้ดาบต่อเนื่องเพื่อที่เราจะได้เดินทางได้ไว ระหว่างทางนี้อาจจะผ่านไอสถานที่ไม่ลับแต่ว่าคนอาจจะไม่ค่อยรู้กันนะคะ อันนี้เป็นที่แปลกๆที่โผล่ขึ้นมาด้วย อ่า ของเราเหลือเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ ต่อเลย พอดีเดินผ่าน เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า อีวี นะคะ แล้วก็น้องเนี่ยขายวาร์ปด้วย ดังนั้นไซก็จะซื้อวาร์ปแล้วก็บินไปเลยค่ะ ทองมันเหลือ แล้วมันก็เดินทางได้ค่อนข้างดีกว่าด้วย ถ้าเกิดเราใช้ดาบใช่ไหมคะ แล้วก็เจอคนเนี่ยอาจจะสุ่มเสี่ยงไปนิดนึง คราวนี้ก็มาลงที่ประภาคารแห่งสุดท้ายลงบนหลังคาได้เลยค่ะ อันนี้ยังไม่ทันเท้าแตะพื้นเลยนะ ผ่านแล้วค่ะ